กำลังสิทดลอง หว่านแหครับ เบิ่งกุ้งครับ กุ้งเอามาปล่อยไว้ น่าจะเป็นพันโตอยู่เดะครับ บ่รู้ว่าสิโตใหญ่บ่ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งครับ
อู้เป็นตะหลายเลยครับ
เป็นตาหลายอยู่บ่อ้าย
หาเห็ดเห็น
ผักกระเฉดอันนี้ครับ พยายามอย่าให้ อย่าให้แพร่หลายนะครับ ถ้าเป็นสระน้อยน้อยเท่านี้ เอา มันสิเอายาก แล้วก็กู้ขึ้นยากแรง หนัก รากยาวเป็นเมตร แล้วก็ปลาสิขึ้นหายใจบ่ได้ครับ เพราะว่ารากมันหนา ปลาตายครับ ผักกระเฉดแนวนี้ ถ้าผู้ใดมีสระนี่ อย่าให้ ถ้ามีได้ครับ แต่ว่าอย่าให้หลายแรง ต้องเอาออกนำ ถ้าคุมเต็มสระนี่ปลาตายครับ ขึ้นหายใจบ่ได้ ตอนนี้ปล่อยไว้เกือบปีแล้วเดะครับ น่าจะเกือบปีแล้ว กุ้งครับ กุ้งแม่น้ำ ทาง ม.อุบลเพิ่นให้มา ให้พันธุ์มา ตัวน้อยมาประมาณ น่าสิเท่าหัวไม้ขีดนี่ครับ เท่าไม้ขีดนี่ล่ะครับ เท่าไม้ขีดไฟนี่ เหยียบจั่งไร <laughs> มันเป็นหินตั่วครับ
โอ้คือลมคักแต่
ผมลงนี่ บู๊ย ลมฮอดอั่น ง่ามขาพู้นนะ <laughs> ฮ้าวเอานะ มีเพลาอยู่บ่นี่ โอ้ แต่ว่ากุ้งมันก็นี่อยู่เนาะ มันเกาะได้อยู่ ถ้ามัน ถ้ามันมีโตนี่ เอาลองเบิ่งครับ ตอนนี้ปล่อยกุ้งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็มีปลาลูกคอกเข้ามาได้อยู่ คือสิโดดแยงเข้ามานะครับ <laughs> รอบข้างเพิ่นนั่นอ้อมแยงไว้เบิด ยังเข้ามาได้เฉย ปลาลูกคอก สิเป็นตาได้เผาบ่ ลองเบิ่งครับ บาทแรก
แหกมัน
บาทแรกแหกหมาน <laughs> เอา ฮึบ อ้าว ลองเบิ่งครับ สิเป็นตาอยู่บ่ เป็นตามีพอโตบ่ ของอยู่ไว้ ปลาซิวก็หลายตั่วหนิครับ มันคือเข้ามาได้ปลาซิว <laughs> ไสน้อ มิดอิ่มซิม <laughs>
โอ้ยยัง กุ้ง
แม่นอยู่บ่
นี่หน่อยอยู่เลยครับ
บ่ใหญ่เลยแม่นบ่
อืมต้องใส่
โอ้ย พวกกะท้อกุ้งเต้นนี่ครับ
เออมันก็ <laughs> คือลูกมันบ่ครับ
จังหวะลองอยู่บ่ไง
บ่อยู่แหแล้ว
ลองใหม่ครับตัวนี้ใส่แหใหญ่กว่าเก่าบัดนี้บางคันอ้ายเลาว่า แหมันตาน้อยได้แต่ลูกมันมา <laughs> ลองเบิ่งครับ ผมอยากอย่างเดียวคืออยากมันไต่ออกตอนเดี๋ยวนี้ มันสิปีนด่างออกนี่ <coughs> ลองอยู่บาทสองครับ เอาลองเบิ่งปึ๊บ ซวบ มึงบ่บาดนี้ เครื่องสา <laughs> ลองเบิ่งสิไปอยู่ไส บ่ถือกุ้งก็ต้องถือปลาข่อ อั่น ปลาลูกคอกละ
ได้ปลาลูก ไอ้แม่ปลาลูกคอกนี่ก็
<laughs>
คือไฟคือ
มิดอิ่มซิมไว้
มัน อื้อปลาใหญ่คักตัวไฟสวดสวด
<laughs> โอ้ย ได้ค้อนมาแล้วค้อนหนึ่ง
ดึงขึ้นเลย
มิดอิ่มซิม
โอ้ยนี่เด้
ใส่อ้าย
ได้ดูมันดีเลย
โอ้ย บ่แม่นม่วนมันม่วนส่ำนี้บ่น้อ
ยังหน่อยอยู่ มัน
ม่วนเราก็ส่ำนี้บ่น้อ เอ้าไปแล้ว บ่มีเท่าไหร่
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ครับ บ่ให้อาหารนี่บ่ใหญ่เลย